ครับ สวัสดีครับทุกท่าน เฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับบะ ชนะ สี่ประตูต่อหนึ่ง กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่าง เวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำวิ นำแนวทางของเฮียหยวนไปวิเคราะห์ต่อ กันอย่างรวดเร็วทันใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอสรุปผล การให้ทีเด็ดในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก วี พี กันก่อนนะครับ เมื่อวานเฮียหยวนให้ทั้งหมด สี่ บิน เข้าเต็ม สาม บิน เสียเต็ม หนึ่ง บิน ดอร์ทมุนด์ชนะ หกหนึ่ง สกอร์สูงกินเต็มนะครับ ส่วนช่อง YouTube บูเชนกับบะ ชนะ สี่หนึ่ง กินเต็มนะครับ โบฮีเมียนชนะ สามสอง กินเต็มนะครับ ไฮเดนไฮม์ต่ำ สองจุดห้า เสียเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวย และติดตามในช่องต่างๆของเฮียหยวนที่เด็ดแจก วี พี ก่อนอื่นนะครับ อยากจะฝากกับสมาชิกที่อยากเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี ตามกติกาง่ายๆนะครับ เพียงสมาชิกเล่นเว็บเดียวกับเฮียหยวน เฮียหยวนก็จะพาเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอดลีกาแซโป เว็บฟุตบอลออนไลน์ ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ สนใจสมัครสมาชิกเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี เพียงคลิกกดสมัครตาม ลิงก์ที่เฮียหยวนแปะไว้ข้างล่างแถบสีฟ้าก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ มาครับมา มาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี พี ครับ ครับ วันนี้ยังมีบอลบุนเดสลีกาเยอรมันให้ทุกคนได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อ เป็นการเจอกันของโคโลญเจอไลป์ซิก ที่สนามไลนิอากี้สตาดิโอบ้านของโคโลญ หน้าเสือเป็นทางทีมเยือนไลป์ซิกต่อที่ราคาหนึ่งลูก มาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของโคโลญและไลป์ซิกกันนะครับ ว่าทั้งสองทีมจัดชุดผู้เล่นและระบบ ไหนลงเจอกัน วันนี้นะครับ โคโลญเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเน้นเกมรุก ถึงสี่ตำแหน่ง ในแดนหน้าและกองกลางตัวตัดเกมถึงสองตำแหน่ง โคโลญจน์ใช้ แผนการรุกสไตล์นี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาล ส่วนไลป์ซิก ไลป์ซิกตั้งแต่เปิด หลังช่วงโควิดมาทำผลงานเสมอสอง เสมอสองชนะหนึ่ง ถือว่ายังไม่โดดเด่นแต่มีความคงเส้นคงวามากกว่าโคโลญจน์ วันนี้พวกเขามาในระบบ สี่ สี่ สอง เน้นเล่นรัดกุมในฐานะทีมเยือน และรอสวนกลับตามสไตล์ ถนัดของไลป์ซิก มาดูสถิติ ตารางคะแนน โคโลญจน์และไลป์ซิกกันนะครับว่าทั้งสองทีมมีสถิติตารางคะแนนและ สถิติการเจอกันสามนัดหลังสุดและฟอร์มการเล่นหลังจากหมดโควิดกลับมามีสถิติ การเล่นในบุนเดสลีกาเป็นยังไง โคโลญจน์นะครับสถิติสิบสี่นัดในฐานะทีมเจ้าบ้านชนะหกเสมอสาม แล้วก็แพ้ห้ายิงได้ยี่สิบสี่เสียยี่สิบเป็นทีมที่เล่นที่ดีที่สุดในฐานะทีมเจ้าบ้านเป็นอันดับเจ็ดในตารางบุนเดสลีกาเยอรมันส่วนไลป์ซิกเฮียหยวนยังชอบไลป์ซิกนะครับสำหรับความคงเส้นคงวาและการเล่นที่มีระบบระเบียบและการเล่นดุดันของไลป์ซิกทำให้ทีมไลป์ซิกในฤดูกาลนี้ในฐานะทีมเยือนสิบสี่นัดหลังสุดชนะถึงแปดนัดเสมอสี่แล้วก็แพ้สองเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะจริงๆนะครับสำหรับไลป์ซิกสามสิบห้าประตูแล้วก็เสียสิบสามประตู เล่นเป็นในเล่น เล่นในฐานะทีมเยือนดีเป็นอันดับที่สามในตารางบุนเดสลีกาเยอรมันณตอนนี้ส่วนฟอร์มการเล่น สามนัดหลังสุดที่เจอกันของไลป์ซิกกับโคโลญจน์เป็นทางไลป์ซิกสามารถเอาชนะได้สองครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้ง มาดูฟอร์มการเล่นสามนัดหลังสุดของโคโลญจน์ หลัง ช่วงปิดโควิดและเปิดโควิดมา โคโลญจน์ ไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับสามนัดหลังสุดเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่ง เสมอไมน์เสมอดูเซนดอร์ฟแล้วก็แพ้โฮเฟนไฮม์ ส่วนไลป์ซิกไลป์ซิกสามนัดหลังสุดชนะหนึ่งนัดแล้วก็เสมอสองนัดไม่แพ้ใครเลย เสมอแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ชนะมาแล้วก็เสมอไฟบวก ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการเจอกันของโคโลญจน์เจอไลป์ซิกเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งตรงตามเวลาบ้านเรา โคโลญจน์เจ้าบ้าน หลุดพ้นจากการตกชั้นในฤดูกาลนี้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พวกเขาแรงจูงใจต่างๆ หมดลง เพราะพวกเขายังคงอยู่รอดในบุนเดสลีกาเยอรมัน ส่วนไลป์ซิกแรงจูงใจยังมีมากนะครับสำหรับไลป์ซิก เพื่อในฤดูกาลหน้าพวกเขายังมีโอกาสการเตะบอลถ้วยในยุโรปไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกพวกเขาจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดสำหรับเกมในวันนี้ จากฟอร์มและความสม่ำเสมอการเล่นที่ดุดันต้องยกให้ไลป์ซิกนะครับในฤดูกาลนี้พวกเขายิงประตูไปแล้ว เจ็ดสิบ ประตูในฐานะทีมเจ้าบ้านและทีมเยือน ส่วนโคโลญความสม่ำเสมอยังด้อยและดูไม่สม่ำเสมอเท่าไลป์ซิกทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อไลป์ซิกทีมเยือนที่ราคาหนึ่งลูกเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งตรงตามเวลาบ้านเราโคโลญเจอไลป์ซิก จากแนวทางที่เฮียหยวนได้สรุปไว้ข้างต้นฟอร์มการเล่นสามนัดหลังสุดที่พบกันและการเล่นสามนัดหลังสุดหลังช่วงโควิด เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไลป์ซิกมีความพยายามมากกว่าโคโลญทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อทีมเยือนไลป์ซิกที่ราคาหนึ่งลูก เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหยวน และสมาชิกนำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี ไอ พี ครับ คิดถึงการลงทุน คิดถึงเฮียหยวนนะครับ ทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโน ที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้าน สนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี ต้องบอกก่อนนะครับ ในคลิป YouTube เฮียหยวนเน้นให้ทัศนะในบอลคู่ใหญ่ๆ ที่เป็นแนวทางน่าจะเป็นไปได้ แต่ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี เฮียหยวนเน้นให้ในการลงทุนทุกบิน ทุกการลงทุน ต้องขอขอบคุณ แอดลีกาแซโปเว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ เว็บของเราอยู่กันมานาน คู่กับเฮียหยวน เล่นจริง โอนไว ไม่ผ่านเอเย่นต์เฮียหยวนดูแลสมาชิกอย่างพี่น้องทุกคน ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี วันนี้เฮียหยวนชอบไลป์ซิก ฝากไว้พิจารณา ขอบคุณครับ